สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวด จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้ครับท่านที่เกิดปีชวด ดวงประจำเดือนกันยายนนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเคลื่อนไหวของชีวิตเลยนะครับ พลังที่ถูกเก็บไว้ กำลังจะถูกปลดปล่อยแล้ว เหมือนเจ้าหนูนะครับ ชวดคือหนูใช่ไหมครับ เหมือนเจ้าหนูที่เฝ้ารอจังหวะเพื่อวิ่งไปสู่เป้าหมายใหม่อย่างมั่นใจนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่าครับ ดวงด้านการงานครับ คนที่ทำงานประจำ งานจะหนักขึ้นกว่าปกตินะครับ เดือนนี้ คุณ จะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา หรือถูกขอให้ช่วยงานครับ ในส่วนที่คุณไม่ได้ถนัดเลย แต่ถ้าคุณตั้งใจทำจนสุดความสามารถครับ จะมีโอกาสได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ และเพื่อนร่วมงาน รวมถึงโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ในไตรมาสถัดไปแน่นอนนะครับ สิ่งที่คุณควรระวังครับ จะเป็นเรื่องของความเครียด และการสื่อสาร การพูดกับเพื่อนร่วมงานนี่แหละ ที่ไม่เข้าใจกันนะครับ คือบาง บางทีคำพูด บางคำพูด เราอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับ เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่บางทีอีก อีกคนเนี่ย หัวหน้างานอาจจะเข้าใจอีกอย่างนะครับ หรือเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะเข้าใจอีกอย่างก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าฝ่ายอื่นสายงานอื่น ก็ฝากระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ในเดือนกันยายนนี้ ธุรกิจ ที่เคยซบเซาครับ จะเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวใหม่ คลื่นลูกใหม่กำลังเข้ามาครับ ลูกค้าเก่าจะกลับมา และมีโอกาสเปิดตลาดใหม่ๆ อีกครั้งนะครับ สิ่งที่ต้องระวังจะเป็นเรื่องของต้นทุนครับ ที่อาจเพิ่มขึ้นกระทันหัน คุณต้องจัดการเรื่องการเงินให้รัดกุมครับ เดือนนี้จะเหมาะมากๆครับ กับการลองโปรโมทสินค้าใหม่ๆ หรือทำโปรโมชั่นเพื่อดึงลูกค้านะครับ ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมเตรียมแผนส่วนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ หลายๆคนบอกโหโปรโมชั่นฉันทำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ผมถามกลับครับ ทำทุกเดือนแล้วดีไหมนะครับ ถ้า ถ้าคำตอบคือไม่นะครับ อยากให้ลองกลับไปวิเคราะห์นิดนึงว่าโปรโมชั่นนั้นๆเนี่ยเราปล่อยถูกจังหวะหรือเปล่า นะครับ เราปล่อยถูกจังหวะหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดมันถูกนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณบอกคุณปล่อยโปรโมชั่นวันที่แปดเดือนแปด หลายๆคนมาช้อปปิ้งวันที่แปดเดือนแปด วันที่เก้าเดือนเก้านะครับ ทำแบบนี้ทุกเดือนเลย แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เดือนนี้ลองเปลี่ยนใหม่ไหม ช่วงนี้คนเข้ามาเยอะ เราลองยิงวันอื่นไหม คุณอาจจะปังกว่าเดิมก็ได้ นะครับ แต่ถ้าคุณทำแล้วดีอยู่แล้ว ใช่เลยครับ อาจจะลองไปหาจุดอื่นๆว่าสิ่งที่เรายิงไป keyword อะไรต่างๆ อะไรที่เรา tie-in ไป อะไรที่เราโปรโมทไป มันถูกต้องมันดีแล้วไหม ถ้ายังลองปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วทำต่อไป อะไรที่ทำแล้วเนี่ยผลลัพธ์ได้เท่าเดิม ลองเปลี่ยนวิธีดูนะครับ ส่วนท่านที่ทำงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ คุณจะได้รับงานเพิ่ม หรือได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายมากขึ้นครับ งานที่เคยยากจะดูง่ายขึ้น ด้วยความสามารถที่คุณมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับ ความสามารถที่คุณเพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวันนะครับ เพิ่มพูนจากประสบการณ์ สิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยคืออย่ากลัวนะครับ ที่จะต่อรองค่าจ้าง หลายๆคนกลัวครับว่า โอ้โห ถ้าต่อรองค่าจ้างในส่วนของแบบ อาจจะแบบเขาเรียกว่าลูกค้าอาจจะไม่จ้างเรานะครับ ไม่เสมอไปนะครับ เราต้องมั่นใจในฝีมือ มั่นใจใน งานของคุณนะครับ ถ้าคุณเป็นคนรับเหมาก่อสร้าง ผมสมมุติงานนะครับ ถ้าคุณเป็นคนทำงานอิสระในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้าง คุณมีจุดเด่นอะไรที่เหนือกว่าคู่แข่งนะครับ เช่นเวลานะครับ เวลาคุณส่งมอบได้ตรงเวลา ความเนี้ยบ ความละเอียดนะครับ คุณทำได้แบบนี้นะครับ คุณเก็บได้ตรงราคาคุณแพงกว่าคนอื่นนิดหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าพร้อมที่จะจ่ายนะครับ ยิ่งยิ่งงานก่อสร้างเนี่ยนะครับ ผู้รับเหมานะครับ ผมใช้คำว่าผู้ผู้ผู้รับเหมาละกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บรายละเอียด ไม่ค่อยมองเรื่องเล็กๆ มักจะมองข้ามเหมือนอารมณ์อารมณ์เหมือนประมาณหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณเก็บรายละเอียดนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ทำบ้าน ตามใจคนอยู่นะครับ ไม่ได้ทำบ้านตามใจคนสร้างนะครับ แน่นอนเรามีไอเดียเราเสนอได้นะครับ เป็นมุมมองเราเสนอได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเอามุมมองเราเนี่ยนะครับ ไปยัดเยียดให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ คุณต้องฟังคนที่เขาอยู่ด้วยนะครับ แล้วลองเติมไอเดีย เติมประสบการณ์ที่คุณได้รับมาเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วโยนคำถามกลับไปว่าเขาโอเคไหม จะเอาแบบนี้ไหมนะครับ แล้วถ้าเขาไม่เอาสิ่งที่คุณ concern เขาคืออะไร นะครับ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ อย่าเอาแบบโอ้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่เสมอไปนะครับ และถ้าคุณมีจุดเด่นในของคุณในแต่ละงานของคุณเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณต่อรองได้นะครับ คุณคุยได้ไม่ใช่ว่าเขาตั้งมาเท่านี้คุณก็จะเอาเท่านี้นะครับ วางบรรทัดฐานให้ดีๆนะครับ พูดคุยนะครับ แล้วสร้างมาตรฐานตัวเองให้ดี แล้วคุณจะมีงานต่อเนื่อง มีคนจ้างงานแบบเข้ามา ต่อเนื่องและ บอกต่อพลังของการบอกต่อ ยิ่งใหญ่มากๆครับ มาต่อกันที่ดวงด้านการเงินครับ ในเดือนนี้การเงินคุณจะดีขึ้นครับคุณจะมีรายได้พิเศษจากงานเสริมหรือจากช่องทางที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ก็ยังต้องระวังครับเรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดฝันโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือการซ่อมแซมของใช้นะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสได้เงินคืนนะครับอ่านี่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีเนาะนะครับ บางท่านจะได้เงินคืนบางท่านจะได้ของขวัญที่มีค่านะครับ มาต่อที่ดวงได้ความรักนะครับคนโสดครับมีโอกาสที่จะพบรักจากเพื่อนหรือคนในกลุ่มเดียวกันนะครับความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาแบบช้าๆ แต่มั่นคงนะครับอย่ารีบร้อนนะครับ ไม่ต้องรีบกินเหมือนไอติมนะครับความรักไม่ละลายอยู่แล้วส่วนคนที่มีคู่ครับอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ระวังเรื่องของคำพูดแต่โดยรวมครับเป็นช่วงที่ความรักค่อนข้างอบอุ่นและเข้าใจกันมากขึ้นหลายๆคู่อิจฉาคุณครับเพราะเพราะว่าคุณจะมีความรักที่ดีๆนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าเรารู้จักหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันความรักคุณจะแน่นแฟ้นจะมีความสุขจะ happy ending มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับคุณควรดูแลในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับภูมิคุ้มกัน รวมถึงระวังอาการหวัดเล็กๆน้อยๆที่อาจลามเป็น เป็นเป็นมากกว่าเดิมนะครับแนะนำให้พักผ่อนให้มากๆครับมักผ่อนมัก <laughs> ขอไปครับผมโอ้ลิ้นพันกันสงสัยวันนี้ทำนายหลายเรื่องนะครับระวังลิ้นระวังนะครับในเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยนะครับการพักผ่อนสำคัญมากๆครับถ้าเราพักผ่อนน้อยจะกระทบกับภูมิคุ้มกันนะครับก็จะป่วยง่ายนะครับอย่าละเลยในเรื่องของอาหารการกินนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ถ้ามีเวลานะครับก็แบ่งเวลานะครับมาออกกำลังกายบ้างนะครับ กันยายนนี้ครับ ปีชวด จะพบคำว่าโอกาส โอกาสที่ชาวปีชวดรอคอยมานานนะครับ กำลังยิ้มนะครับคำว่าโอกาสเนี่ยกำลังยิ้มให้คุณแบบเต็มใจ ผมขอให้ทุกคนครับมีทรัพย์เข้ากระเป๋าไม่ขาดสายมีความรักที่มั่นคงสุขภาพแข็งแรงนะครับถ้าคำทำนายนี้ถูกใจคุณอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์ว่าเฮงที่สุดในเจ็ดโลกเพื่อรับพลังบวกไปเต็มๆนะครับขอบพระคุณทุกคนครับที่ติดตามคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ